สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาพบกับสูตรหลักร้อยบนสูตรที่หนึ่งเลยนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะมาชมคลิปกัน เดี๋ยวมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ มาดูสูตรหลักร้อยกันเลยนะคะ สูตรหลักร้อยสูตรที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้ สิบ บน บวกหน่วยบน บวกสิบครั้งที่สี่ บวกหนึ่งคงที่เท่ากับ x เดินไปสี่หลักนะคะ เดินไปให้ครบทั้งหมดสี่หลักนะคะ มาดูงวดที่หนึ่งกันเลยค่ะ ร้อยบนเลขสองนะคะ สิบ ร้อยบนเลขสองนะคะ หน่วยบนเลขแปด สิบครั้งที่สี่เลขสอง บวกหนึ่งคงที่ สองบวกแปดเป็นสิบ สิบกับสองเป็นสิบสอง เป็นสิบสาม บวกหนึ่งคงที่นะคะ ก็ใส่สามไว้เดินสี่ห้าหก หวยก็ออก สามเก้าห้านะคะ เข้าหลักร้อยนะคะ เลขสาม ต่อไปงวดที่สองเลยค่ะ เก้าบวกห้าบวกหก แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะคะ เก้าก็มาจากสิบบน ห้าหน่วยบน หกก็สิบครั้งที่สี่ บวกหนึ่งคงที่ ก็เป็นเท่าไหร่คะเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะคะ ใส่หนึ่ง หนึ่งก็เดินไปสอง สาม และสี่ หวยก็ออก สามศูนย์เจ็ดนะคะ เข้าสามค่ะ หลักร้อย ต่อไปนะคะ งวดที่สามค่ะ สิบบนเลขศูนย์นะคะ หน่วยบนเลขเจ็ด แล้วก็สิบครั้งที่สี่เลขห้า บวกหน่วย บวกหนึ่งคงที่ค่ะ ขอโทษนะคะ ก็ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งก็เป็นสิบสาม ใส่สามนะคะ แล้วก็เดินสี่ ห้า หก หวยก็ออกหกศูนย์สามค่ะ เข้าหกนะคะ หลักร้อย งวดที่สี่เลยค่ะ สิบบนนะคะ เลขศูนย์ หน่วยบนเลขสาม สิบครั้งที่สี่เลขหนึ่ง บวกหนึ่งคงที่ สามบวกหนึ่ง บวกหนึ่ง ก็ได้เท่ากับห้า ห้า เดินไปหก เจ็ด และแปด หวยก็ออก ห้าสามแปดนะคะ เข้าห้าหลักร้อยค่ะ มาดู งวดที่ห้าเลยนะคะ สิบบนได้เลขสามหน่วยบนเลขแปด สิบครั้งที่สี่เลขศูนย์และบวกหนึ่งคงที่ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดบวกตัวนี้หนึ่งเป็นสิบสองใส่สองเดินสามสี่ห้านะคะ ก็ได้หวยออกสี่สองสองค่ะ ได้สี่หลักร้อยนะคะ ต่อไปงวดที่หกค่ะ สิบบนเลขสองหน่วยบนเลขสอง สิบครั้งที่สี่เลขห้าบวกหนึ่งคงที่ สองบวกสองเป็นสี่บวกห้าเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ได้ศูนย์เดินหนึ่งสองสามเลยค่ะ ออกสองเจ็ดศูนย์นะคะ เข้าสองหลักร้อยค่ะ ต่อไปงวดที่เจ็ดค่ะ สิบบน เลขเจ็ดหน่วยบนเลขศูนย์ สิบครั้งที่สี่เลขเจ็ดบวกหนึ่งคงที่นะคะเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้าได้ห้าหกเจ็ดแปดเลยค่ะหวยออกเจ็ดแปดเจ็ดเข้าเจ็ดหลักร้อยนะคะ งวดที่แปดค่ะ สิบบนเลขแปดหน่วยบนเลขเจ็ดสิบครั้งที่สี่เลขหกและบวกหนึ่งคงที่ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกกับอีกตัวนี้เป็นหนึ่งก็เป็นสิบหกแล้วเอาหกมาบวกกับหกก็เป็นสิบสองก็ได้สองนะคะสองสามสี่ห้าไว้ออกสองเจ็ดสองค่ะ เข้าสองนะคะหลักร้อย มาดูงวดที่เก้าเลยค่ะ เจ็ด สิบบนนะคะ หน่วยบนก็คือสอง สิบครั้งที่สี่ก็สองบวกหนึ่งคงที่ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบสองใส่สองเดินสามสี่ห้าค่ะหวยออกก็ห้าเจ็ดเก้านะคะเข้าห้าหลักร้อยค่ะ มาดูงวดที่สิบนะคะที่จะออกวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่นี้นะคะหลักสิบบนได้เจ็ดค่ะหน่วยบนได้เก้า สิบครั้งที่สี่ก็ได้เจ็ดค่ะบวกหนึ่งคงที่ เอาเจ็ดบวกกับเจ็ดตัวนี้ก่อนสิบสี่ สิบสี่ บวกกับหนึ่งก็เป็นสิบห้าบวกกับเก้าตัวนี้ก็เป็น สิบเหลือเหลือเลขสี่เหมือนเดิมค่ะเป็นสิบสี่ กลับมาเป็นสิบสี่เหมือนเดิมเดี๋ยวบวกใหม่นะคะอ้าวเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกก็ได้หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่อ่ะบวกอย่างนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะงงได้สี่เดินสี่ห้าหกเจ็ด นะคะ นี่แอดจุดๆไว้ก่อน นี่เฉพาะสูตรที่หนึ่งนะคะเดี๋ยว มาดูสูตรที่สองกันค่ะ เดี๋ยวเลื่อนกระดาษนิดนึงนะคะอยู่ไกลค่ะมันมืดมองไม่เห็น สูตรหลักร้อยบนนะคะเป็นสูตรที่สองเราจะใช้แสนบวกหมื่นนะคะบวกสิบบนนะคะเท่ากับ x แล้วเดินอย่างละสามเลยค่ะ เดินสามแต้มนะคะ งวดที่หนึ่งนะคะแสนได้แปดบวกหมื่นเลขสองบวกสิบบนเลขศูนย์ ก็เป็นสิบนะคะสิบเดินสามนะคะก็ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกสามได้เก้าค่ะหวยออกสามเก้าห้าเข้าสามนะคะหลักร้อย งวดที่สองค่ะ แสนเลขสามนะคะ หมื่นเลขแปดค่ะ สิบบนเลขเก้า สามบวกแปดก็เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าก็เป็นยี่สิบ ใส่ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกสามได้เก้า หวยก็ออกงวดต่อไปก็สามศูนย์เจ็ดนะคะ เข้าสามหลักร้อยนะคะ ดูเฉพาะหลักร้อยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปแสนเลขเก้านะคะ หมื่นเลขหนึ่ง สิบบนเลขศูนย์ เก้าบวกหนึ่งบวกศูนย์ก็เป็นสิบค่ะ สิบบวกสามคงที่ได้สาม สามบวกสามคงที่ได้หก หกบวกสามคงที่ได้เก้า ได้หลักร้อยศูนย์สามหกเก้านะคะ หวยออกหกศูนย์สามค่ะ เข้าหกนะคะ ดูสิคะเนี่ยมาทั้งสามตัวเลย แต่เราดูแต่หลักร้อยนะคะ เอาไปเลยค่ะ ต่องวดที่สี่นะคะ หลักแสนได้สี่ หลักหมื่นได้สอง หลักสิบบนได้ศูนย์ สี่บวกสองบวกศูนย์ก็ได้หกค่ะ หก เดินไปสามแต้มก็ได้เก้า เก้าเดินไปสามแต้มก็ได้สิบสองนะคะ แล้วเอาสองบวกสามก็เป็นสิบห้า สองบวกสามก็เป็นห้านะคะ ก็ได้หลักร้อยหกเก้าสองห้าค่ะ ก็ได้ห้าหลักร้อยนะคะ ต่อไปงวดที่ห้านะคะ แสนเลขแปดค่ะ หมื่นเลขสาม สิบบนเลขสาม สองตัวนี้บวกกันได้หก แปดบวกหกก็เป็นสิบสี่นะคะ เอาสี่วาง สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้สามนะคะ หวยออกสี่สองสองค่ะ หลักร้อยก็เข้าเลขสี่นะคะ ต่อไปมาดูงวดที่หกเลยค่ะ แปดบวกแปดคือหลักแสนนะคะ บวกหมื่นเลขเก้านะคะ บวกสิบบนเลขสอง แปดกับสองนี่ก็หมดไปได้สิบหรือเหลือเก้านะคะ เอาเก้ามาตั้ง เก้าบวกสามได้สิบสอง ใส่สอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด หลักร้อยก็ได้ เก้า สอง ห้า แปด หวยก็ออกสอง เจ็ด ศูนย์นะคะ เข้าสองค่ะ ต่อไปมาดูงวดที่เจ็ดเลยนะคะ หลักแสนได้สี่นะคะ หลักหมื่นได้เจ็ดค่ะ บวกสิบบนได้เจ็ด อันนี้สองอันบวกกันก็เป็นสิบสี่ สี่ก็ได้คือเลขสี่ สี่บวกสี่ก็ได้แปดนะคะ เอาแปดมาตั้งค่ะ แปดบวกสามได้สิบเอ็ดนะคะ ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามก็ได้สี่ สี่บวกสามก็ได้เจ็ด ได้หลักร้อยคือแปด หนึ่ง สี่ เจ็ดนะคะ หวยออกเจ็ด แปด เจ็ดค่ะ เข้าเจ็ดหลักร้อยนะคะ มาดูงวดที่แปดที่เข้าเลยค่ะ แสนเลขหนึ่งนะคะ หมื่นเลขศูนย์บวกสิบบนเลขแปด หนึ่งบวกศูนย์บวกแปดก็ได้เก้าค่ะ เก้าบวกสามเป็นสิบสองใส่สองนะคะ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด ได้หลักร้อยเก้าสองห้าแปด หวยออกสองเจ็ดสองค่ะ เข้าเลขสองนะคะ มาดูงวดที่เก้ากันค่ะ แสนคือเลขห้านะคะ หมื่นเลขศูนย์นะคะ บวกสิบบนเลขเจ็ดค่ะ ห้าบวกศูนย์บวกเจ็ดก็เป็นสิบสองนะคะ ใส่สอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสาม เดี๋ยวนะคะ สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสาม แปดละเก้าสิบ สิบเอ็ดได้หนึ่งนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวแอดแก้นิดหนึ่ง เป็นสอง ห้า แปด แล้วก็หนึ่งนะคะ หวยก็ออกห้า เจ็ด เก้าค่ะ เข้าห้านะคะ เอามานี้งวดที่สิบแล้วค่ะ จะเป็นงวดที่จะออกวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะคะ ปีหกสี่เนี่ยค่ะ หลักแสนได้หก หลักหมื่นได้แปด หลักสิบบนได้เจ็ดนะคะ หกบวกกับแปดก็เป็นสิบสี่ สี่บวกกับเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ เราก็จะได้หลักร้อยนะคะ หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ทีนี้เราก็เอาสองสูตรซ้ายขวามาเมื่อสักครู่นี้ที่ทำไว้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่ได้สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดสิบสูตร สิบงวดนี้นะคะ เลขจะชนที่งวดแรกนะคะ งวดที่หนึ่งชนสามกับหกก็ออกสามเก้าห้านะคะ เข้าสาม งวดที่สองชนตัวเดียวเลยค่ะ ชนเลขสามก็ออกสามศูนย์เจ็ดนะคะ งวดที่สามชนสามกับหกค่ะ ก็ออกหกศูนย์สามเข้าหกนะคะ แล้วงวดที่สี่นะคะ ชนที่ห้ากับหกค่ะ ออกห้าสามแปดนะคะ เข้าที่ห้า งวดที่ห้านะคะ ชนสามกับสี่นะคะ ก็ออกสี่สองสองก็เข้าเลขสี่นะคะ และงวดที่หกนี่ชนเลขสองตัวเดียวนะคะ ก็ออกสองเจ็ดศูนย์ แล้วพอมางวดที่เจ็ดนะคะ ชนสองตัวนะคะ คือชนเจ็ดกับแปด เราก็ได้เลขเจ็ดนะคะ เพราะหวยออกเจ็ดแปดเจ็ดค่ะ แล้วงวดที่แปดนะคะ ชนเลขสองกับเลขห้านะคะ หวยออกสองเจ็ดสองนะคะ ก็ ก็ได้เลขสองนะคะ เป็นหลักร้อยค่ะ พองวดที่เก้านะคะ ชนสองกับห้านะคะ เราก็ได้ห้าเจ็ดเก้าออกนะคะ ออกห้าเจ็ดเก้า เราก็ได้ห้านะคะ ตัวชนเข้านะคะ ต่อไปเป็นงวดที่สิบนะคะ ชนสองตัวค่ะ สี่กับเจ็ดใช่ไหม ทีนี้เราก็จะเลือกไม่ถูกนะคะ ว่าจะเอาตัวไหนดี พอดีแอดก็ไปดูสูตรของ เดี๋ยว รู้สึกจะเป็นของ ของแอดกี้นะคะ คือว่าแอด แอดกี้หรือ เอส เค อี นะคะนะคะ ที่ถ้า ถ้าเรียกชื่อผิดก็ขอ ขออภัยไว้ด้วยนะคะ อาจารย์คะ พอดีว่าไปดูสูตรของท่านมา ท่านให้ เลข ตัวนี้นะคะ ก็เดินดีเหมือนกับของของแอดนี่แหละค่ะ ที่เข้ามาก็พอๆกันนะคะ ก็ ของของของแอดก็ ของของแอลก็มีสี่ห้าหกเจ็ดใช่ไหมคะ ที่ทำเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ตามไปด้วยสูตรที่สองนี้ก็คือหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ใช่ไหมคะ ส่วนของ ของแอดกี้หรือว่าอาจารย์ เอส เค อี เนี่ยนะคะ ก็ท่านก็ได้เลขศูนย์เจ็ดหกห้านะคะเนี่ยที่แอดบันทึกไว้ของท่านได้ศูนย์เจ็ดหกห้า พอเราเอาทั้งหมดสามแล้วเอาสองสูตรมาชนกันเนี่ยสองสูตรนี้มันได้สี่กับเจ็ดใช่ไหมคะพอเอาของท่านอาจารย์มาชนอีก อีกเป็นเป็นสูตรที่สามเนี่ยเราก็จะได้เจ็ดตัวเดียวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พอดีว่า ของของถ้าเพื่อนๆเคยดูนะคะของแอดหนุ่มนะคะของท่านก็เข้าดีนะคะ ท่านงวดที่แล้วท่านให้ไว้เลขเก้านะคะ ก็ออกห้าเจ็ดเก้าแล้วงวดนี้ของของท่านแอดหนุ่มนะคะท่านก็ให้ไว้เลขเจ็ดนะคะก็ดีมาชนกับของเราแต่ของท่านให้นี้ก็มาทุกส่วนใหญ่ก็จะมาได้ทุกหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหรือว่าหลักหน่วย งวดนี้ท่านให้ เลขเจ็ดตัวเดียวค่ะก็มาชนกับของเรา เดี๋ยวย้อนกลับไปดู สามสูตรนี้นะคะเนี่ยหนึ่งสองสามแอดทำเอาไว้ให้ดู ดูง่ายๆได้เข้าใจนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะสามสูตรนะคะสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามที่ทำเมื่อตะกี้นี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นสูตรหลักร้อยชนสามสูตรคัดเด่นเน้นตัวเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ปากกาเขียนดีๆก่อนสักด้ามโอเคค่ะ อ่า งวดแรกนะคะงวดที่หนึ่งเนี่ยค่ะเห็นไหมคะชนสามนะคะเนี่ยก็ใส่สาม ชนสามนะคะก็เข้านะคะ แล้วก็งวดที่สองนะคะเนี่ยดูทั้งหมดเลยค่ะมันจะชนแค่ตัวเดียวเองนะคะเนี่ย ชนแค่เลขหกค่ะได้ตัวเดียว ก็เข้านะคะพอเอาสามสูตรมาประกบเนี่ยจะเหลือตัวเดียวค่ะ เอางวดที่สามนะคะ ก็ ดูแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยถ้าอันนี้มีหก นี้มีชน เดี๋ยวนะคะอันนี้สาม สองอันนี้ไม่มีสอง อันนี้สามสี่ห้าหกอันนี้มีหก อันนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็มีหกตัวเดียวพองวดที่สามนี่มีห้ามีหกมีห้ามีหกมีห้ามีหก อันนี้งวดที่สามนี้ก็ชนห้ากับหกนะคะ ก็เข้า เข้าห้านะคะ เอางวดที่สี่ สอง ไม่มี สาม ไม่มี อ่ามีสี่ ห้าก็ไม่มีอ่ะชนสี่ตัวเดียวนะคะ ใส่ไว้ก่อน งวดที่ห้าเดี๋ยวดูก่อน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็ศูนย์ หนึ่ง สอง อันนี้ไม่มีศูนย์กับหนึ่งก็เหลือ ก็ชนแค่ห้าตัวเดียว เอ้ยชนแค่สองตัวเดียวค่ะ งวดที่ห้าชนแค่เลขสองตัวเดียวนะคะ ของงวดที่หก งวดที่หกค่ะ ห้า มีอันเดียวหก หกก็มีสูตรเดียวเจ็ดเอาเจ็ดมีสามสูตร แปดก็มีแค่สองสูตรเอาได้เจ็ดตัวเดียวนะคะ มาสูตรงวดที่เจ็ดค่ะ สองปึ๊บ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 โอเคได้สองตัวหนึ่งแล้วค่ะ สามมีไหมคะสามไม่มีสี่ไม่มีห้า ไม่มีสูตรนี้มีแค่สูตรนี้อ่ะได้สองตัวเดียวนะคะ แล้วก็ แปดค่ะ งวดที่แปดนะคะ มันจะมีสองโอเคไม่มีสามไม่มีสี่ก็ไม่มีอ่ะห้าตัวเดียวนะคะมีห้าชนตัวเดียวใส่ไว้ก่อนค่ะ มาดูงวดที่เก้านะคะ มีสี่ห้าหกเจ็ด สี่ ไม่มี ห้ามีแค่สองสูตรสี่ก็สองสูตรหกก็สองสูตรอ่ะมีเจ็ดนะคะอย่างที่ดูไว้ตอนแรก เห็นไหมคะชนสามสูตรเราก็จะได้ สาม หก ห้า สี่ สองเจ็ด สองห้าแล้วก็เจ็ดนะคะ เห็นไหมคะ เทียบค่ะสามก็เข้านะคะหกก็เข้าห้าตอนนี้มาสองตัวห้ากับหกก็ได้ห้านอกนั้นมาอย่างละตัวเลยค่ะ สี่ก็ได้สี่สองก็ได้สองเจ็ดก็ได้เจ็ดสองก็ได้สองห้าก็ได้ห้าเจ็ดก็ได้เจ็ด เลขเจ็ดนะคะหลักร้อยเป็นตัวเด่นของสูตรเราเราไม่ทราบว่ามันจะเดินต่อไปไหมคะ จะเดินต่อหรือจะพออยู่แค่งวด งวดที่ออกห้าเจ็ดเก้าอันนี้มันก็ต้องอยู่ที่ดวงแล้วค่ะ แอดก็อยากให้มันเดินต่อนะคะ แต่แต่ละสูตร สูตรมันมีเยอะอะค่ะมีเป็น เป็นร้อยสูตรว่าได้นะคะถ้าหลักร้อยอะเพียงแต่ว่าเราจะ เอาสูตรไหนมาทำมาดูที่มันง่ายๆแล้วก็ไม่สับสนมาก เนี่ยค่ะแอดก็เลยเลือกสูตรนี้แหละค่ะที่จะมาทำให้ดู ถ้าเพื่อนๆชอบก็จัดนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้ค่ะ แอดลาไปก่อนนะคะสำหรับสูตรหลักร้อยนะคะสามสูตรคัดเน้นนะคะ เด่นเลขเดียวเองค่ะ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ